เหรียญ 5 บาทปีพ.ศ. 2531 มีราคาเหรียญละ 5,000 ถึง 6,000 บาท จริงไหม ไปตามหาความจริงกันนะครับผมไปกันเลยครับ ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็อย่าเข้ามาเม้นด่าซีซัวแบบนี้นะครับผมเลื่อนผ่านไปเถอะครับมันก็จบง่ายนิดเดียวเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปหลอกลวงคนดูใช่ไหมฮะทำ YouTube ผมก็ทำงานสุจริตผมก็ไม่ได้ไปปล้นไปจี้ไปฆ่าใครตายผมทำงานสุจริตของผม ผมไม่ได้บอกว่าFC ผมรับซื้อนะผมให้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านผมไม่เคยพูดแล้วก็จะมีบางคนก็เข้ามาเม้นอีกนะว่าช่องผมให้โอนเงิน คุณบ้าหรือเปล่าคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าช่องผมไม่มีการนโยบายอย่างนี้ไม่มีเลย ไปย้อนดูใหม่ทุกคลิปได้เลยว่าช่องผมไม่มีการขอเงินนะฮะไม่มีนะครับผมถ้าช่องไหนที่ขอเงินขอแบบว่ามัดจำแบบอย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นคือไม่ใช่ช่องปกติแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ให้คิดนะฮะ ถ้าช่องไหนที่ว่าถ้าอยากจะขายเหรียญต้องโอนตังมาก่อนนะโอนเงินมาก่อนนะแบบนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริงนะครับผมแบบนั้นเขาเรียกว่าช่องปลอมแล้วนะครับไม่ใช่สำหรับช่องผมนะครับอย่าเม้นซีซัวนะครับผมเอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะฝากไว้ให้คิดนะฮะ เข้าเรื่องเลยนะครับผมพระเจ้าเหลือเชื่อเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2531 มีคนรับซื้อราคาเหรียญละ 5,000 4,000 6,000 จริงไหมไปหาความจริงกันนะครับผมไป โอเคนะครับทุกคนผมไม่ได้โจมตีใครหรือว่าไม่ได้ว่าให้ร้ายใครนะครับผมก็ สำหรับบางช่องก็เอาพูดหลักความเป็นจริงเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยใช่ไหมครับว่าเหรียญปกติไม่มีราคานะบอกคนดูไปเลยคนอยากจะขายเขาก็รอขายอยู่ใช่ไหมครับอย่างนี้คนเขาสับสนกันหมดนะครับผมเอาเป็นว่าช่องผมเน้นเรื่องราคาอันไหนใช่ก็คือใช่อันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ชัดเจนนะครับผมเอาเป็นว่าทุกคนเหรียญนี้ก็หลักสิบเองนะครับผมยังไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้ก็อาจจะถึงนะครับ เข้าใจไหมครับ สำหรับเหรียญ5 บาทที่ขายได้ยังมีอยู่แค่2 ปีเองนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับ 4-5 พัน 6,000 หลักหมื่นนะมีอยู่แค่40กับ46นะครับนอกนั้นก็ปกติหมดนะครับราคายังไม่มีนะครับผมใครบอกว่าเหรียญปกติแบบนี้มีราคาเป็นพัน 2-3 พัน 4-5 พันมันไม่ใช่แล้วนะครับผมต่อให้มีความพิเศษผิดปกติ พระเศียรตรงพระเศียรกลับยังไม่มีเลยครับประมาณนั้นครับผมก็ไม่ใช่อาจารย์แต่อย่างใดนะครับผม อันไหนใช่ก็คือใช่อันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับผมโอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเหรียญนี้เก็บไว้ได้สะสมไว้ได้แล้วผมพูดมาอย่าเชื่อลอง search ดูก็เด้งเองนะครับ และเขาซื้อเขาไม่ได้มาซื้อเหรียญปกติด้วยนะก็บอกให้รู้แค่นั้นเองครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนก็ต้องอยู่ในหลักความเป็นจริงนะครับผมไม่จำเป็นต้องโกหกผมบอกว่าราคาไม่ถึงอ่ะมันมีคนเข้ามาบอกผมอีกว่าหาว่าผมโกหกนะครับผมก็ตามคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนก็ลองคิดเอาดูดิครับ เขาเจตนาเขาไม่รู้ต้องการอะไรนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมาทุกวันเลยไปเปลี่ยนช่อง YouTube มาใหม่แล้วก็มาคอมเมนต์ไปเปลี่ยนช่อง YouTube มาใหม่แล้วก็คอมเมนต์ทั้งๆที่เขาพูดต้นคลิปไปแล้วนะครับผม เขาไม่ใช่ไม่ได้ยินนะไม่เข้าใจนะครับผมบอกว่าราคาไม่ถึงนะพูดตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วเขาก็ยังมาเม้นอีกทุกคนคิดดูเลยว่าเจตนาเขาต้องการอะไรผมไม่ทราบนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนก็แยะๆดูได้นะครับผมประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เหรียญ5 บาทปี 31มีราคาปกติทั่วไปนะครับผมทุกคนหลัก10เองนะครับผมกี่สิบบาทอ่ะ4 4 5 10 60 70ก็ว่ากันไปนะครับแล้วไม่ต้องมาเม้นว่าผมพูดไม่ถูกนะครับผมก็พูดหลักความเป็นจริงนะครับถ้าอยากได้หลักร้อยต้องไม่ผ่านการใช้แค่นั้นเองนะครับผม UNC ไม่ผ่านการใช้ก็ต้องหลักร้อยนะฮะ ส่วนแบบนี้ก็หลัก10เองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ขนาดพูดตรงขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้หาว่าโกหกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมารีวิวเหรียญ50 สตางค์ปี 39เหรียญหมุนเวียนปี 39นะครับทุกคน เหรียญปี 39สำหรับ50 สตางค์ปี 39มีราคา 2,000 บาทขายได้จริงหรือเปล่านะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำคลิปแยกนะครับผมประมาณนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากตกหล่นอะไรไปบ้างพูดผิดพลาดประการใด คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนด้วยกันนะได้นะฮะ ก็เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคนถ้าผมพูดผิดก็เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับแต่ว่าบางคนก็เข้ามาสอนผมหลายคนนะครับเขาก็เม้นดีๆนะเขาก็เข้ามาสอนดีๆนะเขาไม่ใช่ด่าผมแบบโอ้โหแบบนู้นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆคนด้วยนะฮะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ